แรงบันดาลใจของผมก็
โอ้โหมาเรื่อยๆนะมาเยอะครับคราวที่แล้วนี่
อยาก ยังไงอะครับ
มี 4,000 ถึง
แบบ
5,000 คันเลยทีเดียว
เราขี่ทุกวัน
ที่มาร่วมซิ่งนะครับ
เราก็
6,000 โอ้โห
ต้องการ
พี่เหนียวไปนับมาเรียบร้อย
ก็
นะครับ วันนี้ก็
บางคนก็ชอบอย่างบางคนก็ชอบอย่าง
ยังเห็นรถที่มาจากอุบลราชธานีเช่นเคย
เราก็ตอบได้
มาไกลครับยินดี
การขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นอะไรที่ควบคู่กับกลุ่มวัยรุ่น เช่นสรศาสตร์ภูลสุข เด็กหนุ่มวัย 23 ปี หนึ่งในสมาชิกแก๊งโชคพิชิตปุ๋ยซิ่ง จังหวัดบุรีรัมย์ได้บอกกล่าวกับทีมข่าวสปริงนิวถึงเหตุผลในการชื่นชอบความเร็ว และการรวมกลุ่มกับเพื่อนกว่า 50 คน เพื่อนำรถจักรยานยนต์มาวิ่งแข่งบนถนนอย่างไม่กลัวกฎหมาย
การนัดรวมตัวกันยังไงบ้าง
นัดรวมตัวกันทาง Facebook แล้วก็ สื่อสารกัน แบบเพื่อนพี่น้องที่ว่ารู้จักกัน
แต่ก่อนที่ยังไม่มีสนามใช่ปะเราไปแข่งกันที่ไหน
ครับ ก็แข่งกันที่ ท้องถนนหลวงครับ
เขาเล่าว่าแต่ก่อนที่ยังไม่มีสนามประลองความเร็ว พวกเขาและกลุ่มเพื่อนมักจะขับขี่ไปบนท้องถนนสาธารณะ และเป็นคนชอบความเร็วเป็นการส่วนตัว ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นส่วนใหญ่จะชอบความเร็วเหมือนกัน และหากสามารถแต่งรถให้มีถ้อยเสียเสียงดัง ก็จะเป็นการเพิ่มความสะใจมากขึ้น สรศาสตร์ยังกล่าวต่อว่า สมัยก่อนในการประลองความเร็ว มักจะมีหญิงสาวเป็นเดิมพัน แต่มาระยะหลังได้หันมาพนันโดยการใช้เงินเป็นตัวเพิ่มความมันแทน
เดิมพันหรือเปล่า
บางครั้งก็มีการใช้เงินในการเดิมพันแต่ว่าก็ส่วนน้อย ความเดือดร้อนก็มีจริงแต่ว่าสำหรับวงการเด็กแว้นผมคิดว่าถ้าจัด สนามให้อย่างนี้ถ้า มีสนามให้อย่างนี้ ก็ไม่มีหรอกครับ บนท้องถนนหลวง
ค่ะและในทุกค่ำคืนของทุกๆวันศุกร์นะคะจะเป็นการรวมตัวกันของกลุ่ม bad boy และ bad girl ในจังหวัดบุรีรัมย์และก็จังหวัดอื่นๆค่ะเพื่อการนำรถตัวเองมา modify มาประลองความเร็วไม่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับสนามแห่งนี้ค่ะยังมีการตั้งกฎกติกาสำหรับเคร่งครัดไว้ให้สิ่งนักบิดทั้งหลายนะคะไว้คอยสวมหมวกกันน็อกแล้วก็สวมใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อป้องกันความปลอดภัยค่ะ
นี่นะฮะนี่อีกหนึ่ง